สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับวิชาสาระเพิ่มเติมหน้าที่พลเมืองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่10แล้วนะครับ และสำหรับคลิปที่10นี้ครูก็ได้มอบหมายให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าในหน้าที่ 40-43 นะครับ มีอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องนะครับก็คือหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ และก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะครับครูก็มีความรู้เล็กน้อยในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาฝากนักเรียนกันเหมือนเช่นเคยนะครับ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงดำริชี้แนะ แนวทางในการปฏิบัติในการดำรงชีวิตนะครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีความมั่นคงและยั่งยืนนั่นเองครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตสามารถนำมาใช้ได้กับบุคคลและองค์กรทุกระดับนะครับ โดยยึดหลักทางสายกลางและพึ่งพาตนเองซึ่งประกอบไปด้วยคุณสมบัติดังนี้นะครับ ความพอประมาณ หมายถึง การยึดทางสายกลางครับคือความพอดีไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปครับไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ความมีเหตุผล หมายถึง การใช้หลักเหตุผลในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆครับโดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องตลอดจนผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับหมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมกับการ รับผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆรอบตัวและพร้อมจัดการกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ โดยการตัดสินใจที่จะทำกิจกรรมต่างๆที่กล่าวมานี้เนี่ยจะต้องอาศัยความรู้และคุณธรรมนะครับ ความรู้ก็คือความรู้ในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง อย่างรอบด้านนะครับรอบคอบและระมัดระวังนะครับ คุณธรรมก็คือการยึดถือคุณธรรมต่างๆเช่นความซื่อสัตย์สุจริตความอดทนความขยันหมั่นเพียร ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะครับ การมุ่งต่อประโยชน์ส่วนรวมและการแบ่งปันนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะครับ เช่น ประหยัด ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เน้นความพออยู่พอกินพอใช้ครับ ใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีสติปัญญาและรอบคอบในการดำเนินชีวิตครับ ภูมิใจในความเป็นไทยและภูมิปัญญาไทยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความรู้เล็กน้อยในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ ต่อไปก็จะเป็นคำถามที่ครูจะถามในคลิปนี้นะครับ ข้อ 1 เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาของใครครับสำคัญอย่างไร ข้อ 2 ให้วาดแผนผังหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้ถูกต้องสวยงามครับ ข้อ 3 ความพอประมาณ หมายถึงอะไรครับ ข้อ 4 คุณธรรมคืออะไรครับ ข้อ 5 นักเรียนจะประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างไรบ้าง บอกมา 3 ข้อครับ และทั้งหมดนี้ก็คือคำถามทั้ง 5 ข้อของคลิปนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเขียนโจทย์และคำตอบเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรียนถ่ายรูปคำตอบให้ชัดเจน และเขียนชื่อกำกับไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้นักเรียนรักษาสุขภาพ รอดพ้นปลอดภัยจากภัยโควิด-19 ทุกคน สวัสดีครับ